นนัถึกนี่ไปเอ้ามงจังไดยครับครับเขาทางคนที่มาจากมาบางบัวทองครับอ๋อคนที่จ่มาจากบางบัวทองที่ว่าสามตัวน่ะที่ให้สามตัวใช่ไหมครับผมคนละห้าคันกัดโซ่เนาะแต่ตัวใหญก็บนหนึ่งครับแต่ตัวใหญก็บนหนึ่งหาซีสองหาซีสองเจนี่เด็ดอันไม่ย้อมติด ันถึกนี่ไปเอามงจังไดครับเาคนที่มาจากบางบัวทองครับอ๋อคนที่จมาจากบางบัวทองที่ว่าสามตัวน่ะที่ให้สามตัวใช่ไหมที่เขาได้จากขนส้มอ่ะขนส้มครับที่ผมลงอยู่ผมผมเราเป็นคนลงสองคนนั้นผมก็เลยอธิษฐานว่าถ้าผมถูกเงินล้านผมจะเอาข้าะยนต์มาฉายให้ดูอ๋อ ไนะแกบนไว้ครับก็จะซื้อผลไม้มาไหว้ครับได้ล้านห้าได้ล้านห้าอ๋อได้ล้านห้าปูกทั้งขายวันนี้ขายวันนี้ครับคืนนี้คืนนี้คืนนี้จะเอาภาพยนตร์มาให้ดูเลยนันทวันมาคืนนี้อ๋อจะเอานันทวันมาให้ดูเลยคืนนี้หนังห้าเรื่องใช่ไหมครับชื่ออะไรเนาะลังสิทธิ์ครับลังสิทเทพประเมินลังสิทเทพประเมินครับผมอายุเท่าไหร่เนาะครับอายุ50พอดีอยู่อยู่บ้านไหนครับอยู่อำเภอสตึกอำเภอสตึก บ่านน้องก่ออำเภอสตึกจังหวัดบุริลมย์ครับเลียผมขอเบอร์โทรหน่อยผมจะส่งนะ0 8 4 084 826 826 1171 1171ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับตรนนี้เป็นกระสุทั้งตาจันและก็ปู่ย่าตายายที่ร่วมเป็นสักขีพยานวันนี้ลูกหลานได้มาแก้บนคือในสัญญาเอาไว้นะครับว่าถ้าถูก ร้านล้านห้าหรือถูกหลักร้านขึ้นไปนี้จเจ้าของมาเส้นถวายแต่คืนนี้ก<แ>็จะมาแก้บนเพราะเอาภาพยนตร์มาฉายให้ดูแล้วนะ,ค,ะครับในคืนนี้แหละในคืนนี้ครับยังไงแต่แจมแต่สก็คงจะได้รับทราบนะครับว่าลูกหลานได้มาแก้บนตามคำได้ตามคำขอที่เรียกว่าได้ขออนุญาตาไว้ยในคืนไว้ ลังสิตังสิตนะครับลังสิตเทพปนะเานินครัิบนะครัาบริวา์ขอบท่านศิษย์สนล้านย์สบล้วยบพัล้นศิษยสพ้นไหวย์บนล้านศิษย์สิันลยสิบันล้าบพั้านศสิบันมานยบันล้า์บพน้านศงสบพัานศิษย์สพันานศงษย์บนล้าแิันล้านศิษย์บพน อันนี้ไก่น้ำโชคมาด้วยครับเนี่ยโอ้ไก่น้ำโชคสวยครับรูปร่างสวยไก่นี่ลงไก่น้ำโชคก็เห็นแล้วเนาะครับในชุดชุดต่อไปหรือในงวดต่อไปก็ให้เป็นไก่บุญเอาเลยนะบุญเอาเลยครับจะถวายไปนี่เลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหรออ๋อถ้าได้เป็นร้านอี๋เจ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเลยแต้เป็นร้านเจ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเลยเปล่าครับแล้วก็จะเอาพระมาทำบุญให้เอพระมาทำบุญให้ด้วย บอ๋อครับครับครับหลักล้านขึ้นครับผมเหมือนครั้งนี้เหมือนครั้งนี้ให้เห็นชัดๆเด้อดแต่ซีเด้อตาจันเด้อครับอืมอืมสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุด้วยครับเห็นอย่างน้ออ๋อ ถ้าเห็นรี่ก็ได้กระบ,บอกเด้อเสียเอาน้ำผู้โชคดีนี่แหละเดี๋ยวก็จะรอจากคนที่อยู่บางบัวทองด้วยเนาะเจยมาวันไหนก็จะได้จะได้จะได,จะได้ไปถามแกยครับเพราะว่าแกต้องได้สามตัวแน่เลยอ๋อครับครับแกจะมาอยู่แกบอกว่าแกจะเอามะแกจะเอามะลัมมะลัมแกสสมนนใส่ชุดสีชมพูนั่นใส่เสื้อสี ใส่เสืออ้อสีจนะนะมพูกครับแก้มผลไม้ถ้ามองเห็นตัวแดงๆเลยเนาะให้มองเห็นตัวแดงๆชัดๆเลยนะอ่าสักตัวหนึ่งแต่เซ่้าพยนตร์ก็จะมาให้ดูแล้ว เอากับผู้ดในพินลานี่แหละขอทูบไอ้ไข่ทูบไอ้ไข่ทูบไอ้ไข่ด้วยอ่าเดี๋ยวได้ตัวไหนเดี๋ยวมาคุ้นยกันติดหรือยังสองด้วยกันนะครับสำหรับทูบ ที่ผู้ที่ได้ <impression S 1> เป็นล้านนะครับที่จุดทูบไว้ก่อนเนาะจุดทูบไม่โชคก่อนเดี๋ยววดนี้จะจุดให้อีกนะครับผู้ชมนะครับก็ใครเข้ามาแล้วก็เม็นสาธุสาธุด้วยเลอมาแล้วครับเลขสี่มาแล้วครับเลขสี่มาแล้วเดี๋ยวลุ้นด้วยกันเล่นลุ้นด้วยกัน ไปมันจะเป็นเลขเก้าหรือเปล่าเหมือนกันเลยหรอเหมือนกันเลยอ่ะบวกเก้าบกไปเก้าก็แปดเป็เลยเล็มที่เต็ลันไกันสอันนี้เต็มที่เลยเป็นเลขอะไรตอนแรกๆครับเลขสี่ใช่ไหมครับเลขสี่ตัวที่สองอาจจะเป็นเลขเก้าเนาะเลขเก้า เลขสอง่ามีครับองซีสไปเลขที่เพิ่นซีสองค้นงา,า,านีไงบ้าเศรษฐท,ทีเนี่ย 9ระเก้ารูปสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยคุณโจ้เมนาไ่เพิ่นนะครับเดีย๋ยวถ้าซีสองหายลีตัวนัน้นเต็มที่เลยเด้ะ จากบึ้งขึ้นแันนันาะสาวนอยเพชรบันแพงนี่ไปก่อนได้คืนนี้ดูดูหนังไปก่อนคืนนี้มีนันทวันนะครับอยู่ที่ตรงนี้นี่หลักโลชอบ้เยงแล้วเา้อย้ขายถูกถูกแน่นอนเลยมาแล้วสี่สองแปดน่า้าดิโห้แม่นแม่นสี่สองแปดจริงจริงสี่องแปดจริงนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้สีเนาะ 428นะครับ428 428นะครับคนที่ได้ล้านห้านะครับเป็นคนจุดคนที่ได้ล้านห้าเป็นคนจุดเด้อเลขนี้ไปเสียงเมืองก็ไปเสียงเมืองจุดได้แล้ว428เรื่องวดหนึ่งงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคม64ทรงถ่ายพี่เกาต้อนรับพี่ไม้ปังๆเฮงๆรวยๆสุขนเด้อสาธุสาธุสาธุ นี่นะครับเย็นนี้มาดูหนังกันเด้อม,มาเบิ่งหนังกันมาเบิ่งนันทว,วันมาเบิ่งนังทว,วันนี่จากมาด้วยพู้นี่แหละครับเพื่อนใ้ลานหานี่ครับลังสิทธิ์เทพประเมินลังสิทธิ์เทพประเมินนะครับบ้านหนองเกาะเดี๋ยวก่อนเด้อเนี่ยผมเอาอันนี้น้ำเนี่ยนี่อ่ะนี่ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดอภิไทยหาังกันเด้อครับมาเนี่ยของนันทวันครับลาเรื่องแจ้งคาตาเลยครับลาเรื่องแจ้งคาตานี่เพิ่นได้มาในได้ล้านหานะครับ ไดรล,ล้านห้านะครับถูกสามตัวบ้านไดรล้านหาบ้าน, <5 S 2> นน้องเกาะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์อยบานน้องเกาะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนี่นะครับเพื่อนไดรล้านหาเด้อ,อ,อ <S 2> 2 <S สองสามห้าไม่ต้องกลับสองสามหาบอต้องกลับตรงตงเลยทั้งโตดทั้งเข่งโอ้สามห้าสอง,ง <laughs> ตัวอีกมือแรงเบื้องหนังน้ำกันครับมือแรงเบื้องหนังน้ำกันเด้อนี่ถวายตาซีนะครับ เพิ่นได้จากพี่ที include, grund, uh, whales, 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 whales. Appeal, ่อยู่บางบัวทองเพิ่นบอกเนาะเบิ่นยูทูปนะครับขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายอ่ะรวยๆเฮงๆต่อไปงวดหน้าเอาอีกงวดหน้าโดนอีกงวดหน้าโดนอีกเพิ่นบอกว่าเพิ่นเบ่งช่องยูทู u เด้อครับเด้อคนสุรินทรีวีนะครับคนสุรินทีวีนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเบ่งจากคนสุรินทีวีแหะได้โชคได้ลาบไงเพิ่นวา ดูทางช่อง youtube คนสุรินทีวีถ้าใครกดแล้วก็ที่ผมลงไว้นะครับสาวใหญ่สา,หญสาวใหญสส่สาวใหญ่บางบัวทองนะครับที่บอกเลขตรงๆเลยเถอะกูเลยลองเสือทั้ง YouTube เบึ่งนะครับสาวใหญ่บางบัวทองนะครับที่บอกเลขที่บอกเลขนะครับที่ผมลงไว้ทางช่อง youtube คนสุรินทีวีนะครับดเด้อ ดูนันทวันภาพยนตร์มาดูได้นะครับที่สันตะเซสันตะจันแล้วก็หลักกิโลโดวงวิญญาณให้โชคทีนี้นะครับใครเข้ามาแล้วก็สิ่งสาทุกสาทุกฝากกันกดไลคก์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคคนสุรินทร์ทีวีนะครับยังอยู่คนสุรินทร์ทีวีนะครับขอให้ปังปังรวยๆแห้งๆกันทุกคนให้โดนๆทุกคนนะครับคนนี้นะครับคุณผู้ชมจ้างนันทวันมานี่คนนีเด้อนีเด้อนีเด้อ,ดอสอดแกงจ้งปางครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาัโชคลาบการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิด,ผดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเจ็บเงินปลายทาง